เพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Isuzu เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับเป็นกระบะดั้มนะครับบรรทุก ยางใหม่หกเส้นเปลี่ยนและถ่ายของเหลวเรียบร้อยขนเงินขนทองขนสมบัติเครื่องยนต์นะครับ เอฟ อาร์ เครื่องยนต์สองร้อยงานมานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับรถบรรทุกเกรด A ต้องเต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอนะครับรถบรรทุกเกรด A นะครับถ้าอยากรู้อยากชมนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมตามที่ผมแนะนำหรือที่ผมนำเสนอกันเลยครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ รถเป็นอ่ากระบะดั้มนะครับบรรทุก ยางใหม่หกเส้น รถเรานำไป service ที่ศูนย์บริการเปลี่ยนและถ่ายของเหลวเรียบร้อยใครซื้อไปสามารถนำไปหาเงินได้เลยนะครับขนเงินขนทองขนสมบัตินะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล จัดไป สภาพเครื่องยนต์นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ เครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้านะครับ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับผม สภาพภายในห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับ เซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับรถคันนี้วิ่งใช้งานมานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับจดทะเบียนวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Isuzu เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับเป็นโฉมปัจจุบันนี้ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเครื่องสองร้อยสิบ Max Torque เฟืองช้ากระบะดั้มสามมิตรแบบนี้นะครับ สูงสี่ไม้นะครับความสูงสี่ไม้นะครับความยาวสี่เมตรรถวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลจดทะเบียนเดือนมีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆ ราคาที่ทางเต็นท์เราตั้งไว้นะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ